ผมจะได้ความกำลังใจครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ด้วยกันเป็นทีมกันได้นะครับเนี่ยดีมากกิจกรรมนี้เหมาะกับที่ผมมาพูดมากเลย นะครับเหมาะกับคนเด็กๆผมมาพูดความในใจผมเนี่ยนะครับ ซึ่งว่ามันดีมากเลยครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ครับผมกำลังจะสร้างขึ้นนะครับ ผมสร้างระบบหนึ่งที่เป็นระบบของ KM ขึ้นมาครับ เพื่อที่จะ เป็นแรงผลักดันในเรื่องของความรู้ของเราครับ ก็สร้างเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อคืนนี้เอง <laughs> จริงๆสร้างมานานแล้วครับ ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปอยู่ด้วยกันครับ พลังมันจะเกิดครับ ไม่ต้องเจอหน้ากันครับ แต่พลังเกิด นี่คือระบบที่ผมต้องการนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็มีคำถามจากรุ่นพี่ผมนะ
ท่านผู้ร่วมเสวนาทุกท่านครับ
หิวข้าวนะครับไม่ใช่
เวลามาถึงตรงนี้ ถือว่าเป็นช่วงสุดท้าย ของรายการจัดกิจกรรมนี้ นั่นคือช่วงของการประเมินผล
อีก7 วันใช่ไหม
ก่อนอื่น ผมให้ขอประเมินผล อาจารย์บัชระ ก่อน ขอให้
ตื่นเต้นนะครับ เรื่องประเมิน
อาจารย์พัชระ สรุปให้กับ ห้องประชุมแห่งนี้ฟังซิว่า แท้ที่จริง กระบวนการ สอน แบบ CC น่าจะมีลักษณะอย่างไร น่าจะโชว์ด้วยสไลด์ และขณะเดียวกัน อยากให้ อาจารย์หม่อน ช่วยวิพากษ์ ว่า ตลอดเวลา 7 วัน ที่เตรียมการเรื่องนี้ ท่าน มีข้อสังเกต อย่างไรบ้าง
โอเคครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มาก
เชิญครับ
พูดเหมือนอยู่ด้วยกันเลยนะครับ ก็จริงๆนะครับเอาผมสารภาพอย่างนี้ก่อน สารภาพว่า PMQA ครับได้0 คะแนนเนี่ย ผมว่ามาจากผมชัวร์ครับ นี้เรารับจริงก็มาจากผมส่วนหนึ่งอ่ะเพราะผมตอบคำถามไม่ตรงกับคีย์ครับ ผมเน้นเพื่อนเป็นสำคัญครับ ใจผมเนี่ยโคตรเน้นเลยครับทำกิจกรรมตรงหมดครับ แต่ผมไม่มีความรู้อ่ะ แต่ผมกลับมาอ่าน7 วันที่ผ่านมาครับ ถ้าให้ผมไปตอบอีก ผมว่าผมแล้วก็สร้างหลักฐานขึ้นมา ไม่ใช่หลักฐานหมายความว่ารวบรวมหลักฐานอีกรอบหนึ่งอ่ะผมว่าเราน่าจะได้คะแนน น่าจะได้คะแนนบ้างนะอย่างหนึ่งไม่หนึ่งก็สองอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอบตามความเป็นเด็กของผมเนาะแต่ตอนนี้ผมเข้าใจครับว่า CC มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับพวกเรามากด้วยเหมือนกันครับ CC เนี่ยมันเหมาะกับพวกเราทุกๆคนนะครับ เด็กมันจะโตขึ้นได้เนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ เหมือนผมเนี่ยผมเป็นอาจารย์ที่สอน CC ห่วยครับ แต่ชีวิตผมอะเรียนรู้ตัวเองมาตลอดชีวิตนะครับนี่ถูก train มาจริงอาจารย์ใหญ่ของผม train มานะครับซึ่งลักษณะของการสอน CC ครับสุดท้ายต้องมีการประเมินผลนะฮะอย่างเช่นประเมินนะประเมิน2อย่างครับ1ประเมินว่านักเรียนผ่านไหม2ครับต้องกล้าประเมินครับว่าเราสอนห่วยไหม เขาต้องกล้าให้เด็กประเมินเราครับว่ามันดีไม่ดียังไงเพื่อเราจะปรับปรุงผมก็รับสารภาพว่าผมทำให้ได้0นะ แต่ปีหน้าผมจะไม่ให้มันได้0ปีหน้าผมจะทำให้มันได้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ยังดีนะครับหรือทำให้เต็มที่ก่อนเนี่ยได้0ก็ช่างมันนะครับแต่ตอนนั้นผมคิดว่าผมทำไม่เต็มที่นะครับก็เลยได้0นะฮะก็ไม่เป็นไรครับอันนี้คือสิ่งถ้าจะประเมินนะ7วันนี้เหงือกแห้งครับ ไม่ได้นอนครับ ต้องมานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้นะจริงๆแค่แบบนี้นะครับจริงๆแกอัดทุกวันเลยครับอัดอยู่นั่นแหละนะฮะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปแชร์กันเดี๋ยวเราไปแชร์ประเมินผมด้วยนะครับไปแชร์กันที่เดี๋ยวมันเนื่องจากเวลามันจำกัดนะครับก็คือในส่วนของ QA นะครับก็คงไม่ต้องถามหรือมีใครสนใจไหมครับถ้าสนใจครับให้เข้าเว็บนี้ครับ qa.imu.ac.th/kn ครับ เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ก็ได้ในหน้า QA ให้เข้าไปประเมินผมครับแล้วจะไปเอาสไลด์เอาเสียงอาจารย์ทองม้วนไปให้ฟังเล่นๆนะเวลาขับรถนะครับ ก็คงจะสนุกดีเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเกิดเว็บไซต์นี้ครับจะทำให้เราเกิดพลังครับถ้าเราเข้าอะนะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้ากันประเด็นส่วนใหญ่ครับก็ทำเองกับมือครับช่วยเข้าสักนิดนึงนะฮะ ทำตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ทำระบบทุกอย่างทำด้วยตัวเองผมไม่ได้ก๊อปมาแล้วก็ทำนะผมทำเองทุกอย่างครับ อยากปรับปรุงอะไรเดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้ คือนี่คือสิ่งที่ผม